นะครับ ก็มีกิจการรถแมคโคร6 ล้อ ตั้ง 6-7 คัน ก็ไปไม่รอด ครับเพราะว่าทำงานพวกนี้เราต้องใช้ลูกน้อง ถ้าลูกน้องไม่ซื่อ จบเลยครับ แล้วก็อยู่มา ก็มาคิดว่าจะทำอะไรดี คิดว่างานทำคนเดียวนั่นก็คือขายที่ดิน มาพลิกผันหาที่ดินเป็นนายหน้าขายที่ดิน แต่ก็มาฟุกเมื่อปีก่อน มีอยู่วันหนึ่งนอนคิดจะทำอะไรวันนี้ แม่เลยคว้ามอเตอร์ไซค์ขี่รถไปข้างคลองหลังวัดบึง ขี่รถเล่น ไปเจอไม้หน้าสามปักอยู่อันนึงขายที่ดินแปลงนี้ ผมก็เลยโทรไป มีคนแก่รับสาย ถามคุณลุงครับ ที่ดินตรงนี้กี่ตารางวาขายเท่าไหร่ ขาย400,000แน่หนู โอ้ฝันเลยหรือเปล่า ถามบ้านคุณลุงอยู่ไหนซอยผู้ใหญ่ผิน เดี๋ยวตอนเย็นผมไปหานะครับ ซอยผู้ใหญ่ผินเนี่ยผมมองเห็นหมดเลย ถ้าบอกผมมาให้ผมมองเห็นหมด เพราะผมขี่มอเตอร์ไซค์รถตลอด บอกบ้านลุงไอ้หนูเข้าไปสุดซอยซ้ายมือบ้านหลังมุมนะ ผมหาเงิน40,000ไปวางมัดจำ ซึ่งที่ตรงนั้นงานนึงนะราคาประมาณ1.3 ล้าน ผมก็จับแพะจนแกะ ว่าทำไงดีเนาะจะได้ที่ตรงนี้ ทำขายฝากดีกว่า ผมก็เลย นัดนายทุนขายฝาก กับเจ้าของที่ไปดูที่ดินเลย เอาเวลาเขา2 เดือน ทำขายฝาก งานล้านได้2 ล้าน ผมมาจ่ายเจ้าของที่400,000ก็เหลือเงินอยู่ล้านกว่าบาท ถูกไหม ผมก็ไปซื้อนาที่สุรินทร์แปลงหนึ่ง6 ไร่ แต่มันก็ไม่เหลือ ก็หาไม่อีก แต่มาวันนี้คุณปฏิวัติชวนมาทำจริงๆแล้วผมเคยไปมานานแล้วนะแอมเวย์เนี่ย สมัย มีรถแมคโคร6 ล้อ มีคนเดินผ่านหน้าห้องถามอยากรวยไหม ชวนผมไปที่พระราม 9มันจะมีศูนย์อยู่ใช่ไหม ผมก็ไม่สน ไปแต่ไม่สน แต่พอมาวันนี้มาฟังข้อมูลชัดเจน ก็เลยจริงๆแล้วผมก็จะศึกษาตรงนี้เพื่อที่จะไปพูดให้เพื่อนฝูงญาติพี่น้องฟัง เพราะว่าคนที่อยู่ ในสมองผมนี่เยอะเยอะมาก นะครับผมก็จะถือโอกาสนี้ นะครับ ก็ เต็มที่ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมก็ ผมเจอพี่ด้วยความบังเอิญ